สวัสดีจ้า Hello everybody สำบายดีพี่น้อง 大家好。 你今婆婆嚟食嘢啦，啊，肚餓啦而家。 I'm very hungry right now. I'm gonna eat red curry with rice noodles. 今日食嗰啲咖喱冬瓜青口米線。วันนี้จะมากินแกงแดง แกงคั่ว แกงคั่วหอยแมลงภู่กับฟัก แล้วก็ขนมจีนจ้า มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกันพี่น้องเอ้ย มากินแล้วจ้า มากินเด้อพี่น้อง เอาทีละหน่อย ตักทีละหน่อย ราดเข้าไป ราดแกงเข้าไปจ้ะ แกงนี่เผ็ดมาก ไม่ต้องใส่พริกป่น แกงเผ็ดอยู่แล้วจ้ะ มาเด้อ มากินนำกันจ้า ค่อยๆ เติมจ้ะพี่น้อง ค่อยๆ เติมมาเด้อ Come to eat with me, everyone. 大家一齊食啦。 ดูสิ เค็มหรือเปล่า ไม่เค็ม เดี๋ยวไปเอาน้ำปลาก่อนจ้ะ เดี๋ยวไปเอาน้ำปลาก่อนเด้อ แกงน่ะ ชิมอะมันพอดีแล้ว แต่ว่าเวลาเราใส่ขนมจีนเข้าไปเนี่ย มันจะขาดเค็ม มันก็จะขาดเค็ม แกงนะมันพอดีแล้ว ถ้ากินกับข้าวก็โอเคแหละ เด้อ มาแซ่บๆ นำกัน มาเด้อจ้า โอ้ มากินแล้วทีนี้ หิวข้าว ยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้า ตอนนี้บ่าย 2 โมงแล้วจ้ะ อ๋อ ตอนนี้ยังไม่บ่าย 2 โมง บ่ายโมงครึ่ง ตอนนี้บ่ายโมงครึ่ง แกงเผ็ดแล้วจ้ะ แกงเผ็ดแล้ว กินกับขนมจีน แกงคั่วฟักใส่หอยแมลงภู่ใส่กระชายไปเข้าไปด้วย มันก็เหมือนน้ำยาแหละทีเนี้ย ก็เลยเอามากินกับขนมจีน ทีแรกว่าจะกินข้าว ทีนี้ไปไปมาๆ ไม่นึกอยากข้าว อร่อยแซ่บพี่น้อง แกงมันจะเผ็ดซะหน่อยนะ แกงอะนะ มันจะเผ็ดซะหน่อย เพราะว่าจะได้ไม่เลี่ยน เพราะใส่กะทิเข้าไป กินแล้วจะได้ไม่เลี่ยน โอ้ย แซ่บหลาย <coughs> หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ตัวใหญ่มาก เนี่ย ตัวใหญ่ใหญ่ อร่อย แกงฉันน่ะเผ็ดน่าดู แบบไม่ต้องเติมพริกป่น โอ้ย แซ่บ Very yummy. กินหอยแมลงภู่ก่อน หอยแมลงภู่ใส่แกงเข้าไปแซ่บแซ่บ ฉันจะกินช้าๆ นะ <laughs> บอกไว้ก่อนว่าจะกินช้าๆ นี่ สามสี่จับแล้วเนี่ย ขนมจีนกิโลหนึ่ง แฟง ฉันทำแกงอ่ะ ฉันชอบตำน้ำพริกแกงเอง มันตำง่ายแล้วมันอร่อย ไปซื้อสำเร็จมันไม่อร่อยนะพริกแกงอ่ะ โอ้ย แซ่บ ทีเนี้ยมันกินได้เยอะอะ ขนมจีนจะอะไร มันจะอ้วน ฉันว่าจะลดความอ้วนอยู่เนี่ย มันจะลดได้ไหมเนาะ ฉันพยายามกินวันละมื้อนะ ฉันจะกินข้าว หรือว่าฉันจะกินพวกเส้นอะไรพวกนี้ ฉันจะกินแค่มื้อเดียว แล้วไอ้มื้ออื่นฉันก็ไปกินอย่างอื่นนะ ฉันไม่ได้กิน ไม่ได้เน้นข้าวนะ ไม่เอาข้าว จะกินข้าวหรือกินก๋วยเตี๋ยว กินขนมจีนอะไรก็ว่าไป มื้อเดียว กินมื้อเดียว ใส่กระชายเข้าไปด้วย แซ่บแซ่บ เนี่ย กินหมดแล้วนะเนี่ย ก็จะเอาอีก แซ่บ มันอร่อย ฉันขอกินอีกสองจับก็แล้วกันนะ เพราะว่ามันอร่อย ฉันยังไม่อิ่มนะ ฉันหิว ฉัน โอ้ย เผ็ด ฉันใส่พริกแห้งเข้าไปอ่ะ แกงอ่ะ เผ็ดน่าดูเลย เผ็ด เผ็ด โอ้ย กระดกน้ำปลาเข้าไป โอเค เผ็ดมาก Very spicy. No spicy, no eat. <laughs> When you eat spicy food, then make you, what you wanna eat more, eat more, more. Then spicy food and can make you eat more food.
Some people feel lonely, feel alone, feel lonely. I tell you, you have to eat spicy food and spicy and sour food and make you happy. <laughs> 邊個覺得感覺咧有啲感覺悶悶地啊，或者好 lonely 嘅話咧，好無奈咁樣咧，唔知做乜嘢好，你揾啲酸辣嘢食啦嚇，刺激到你嘅啊，刺激到你，你食咗辣嘢之後咧，個人都特別興奮啲啊，真係㗎，我唔會呃人嘅嚇，我唔會呃你嘅，個人咧特別感覺啊緊張興奮啲㗎啊，感覺就會開心啲啊，咁解啊，嗯，真係㗎，食落去啊開心啲啊個人。แฟงเนี่ยอร่อยเนี่ยฉันใส่แฟงเข้าไปลูกเล็กๆ อร่อยมาก Very yummy. When I cook rice noodles, I eat more food, I eat more. Because I very like rice noodles, my favorite. Very yummy and spicy. When you eat spicy food, then make you happy. <laughs> I'm very happy every day because I eat every day spicy.
我日日都食辣嘢㗎，我個人特別開心啊！ <laughs> 我個人日日都食辣嘢，特別開心嘅，日日都開心嘅，日日啊鬼咁開心啊，日日都係。 เหลือขนมจีนไว้ครึ่งหนึ่ง I make rice noodle 1 kilo. Now I eat in half. I eat in half. <clears throat> โอเค หมดแล้ว เกลี้ยง อร่อย Very spicy. 好辣啊！勁辣㗎呢個啊！ วันนี้แม่ใหญ่ทองม้วนบ่เว้าหลายเด้อจ้า ไม่พูดมากจ้า วันนี้ไม่ขี้บ่นนะคะ วันนี้นะคะ กลัวคนจะรำคาญจ้า <laughs> Today no talk too much. <laughs> Eat, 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 eat. มาแล้วจ้า สำหรับใครที่วันเกิดนะคะ สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้มีความสุขตลอดไปจ้า 邊個今日生日，祝你生日快樂啊！身體健康啦，啊，搵多啲錢啦，至緊要開開心心啊，大家好啦。今日食飽就走噶啦，因為要有嘢煮，有嘢做啊。วันนี้ก็จะรีบกิน จะไปทำอะไรต่อจ้ะ เพราะว่ามีงานอยู่ มีงานรอให้ทำอยู่จ้ะ จะต้องไป Now I finish, then I go to cooking. I have to go to cooking for my daughter. 我走去煮嘢俾我個女食啊！因為我快啲食，快啲食，我走噶啦，走人噶啦，我去煮嘢俾我個女食。好啦，走啦，大家再見啦，See you，拜拜。